คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นบันทึกผู้หลบหนีนะครับ จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการนำเสนอเกม Escape From Tarkov ครับ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องพร้อมกับให้ข้อมูลกับผู้เล่นเนี่ยไปด้วยครับ แล้วก็จะผสมผสานกับตัวเกมเพลย์ด้วย ซึ่งตัวเนื้อวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมีความดิบๆไปหน่อยนะฮะ เพราะว่าจะเป็นการเล่นแบบตรงไปตรงมาเลย ตายโง่ก็คือตายโง่เลยครับ และ EP นี้ก็จะเป็น EP 00 เป็นการเริ่มต้น wipe ของตัวเกมในครั้งนี้ครับ ถ้าชอบการนำเสนอแบบนี้ครับ ยังไงฝากพิมพ์บอกหรือว่ากดไลค์ให้ผมทราบทีครับ เพราะผมไม่มั่นใจกับวิธีการนำเสนอแบบนี้สักเท่าไหร่ฮะ ว่ารูปแบบแบบนี้มันจะ work ไหมเอาละฮะ ไปลุยกันดีกว่าครับ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จนะครับ ผมก็เข้าไปยังหน้าคลังแสงของเราครับ เพื่อเตรียมอุปกรณ์แล้วก็หยูกยาให้พร้อมสำหรับการลง raid ถัดมาผมก็จะไปเรียนรู้อุปกรณ์ต่างๆในหน้าของ trader ครับ เพื่อรับ EXP ให้กับตัวละครของเราให้ได้เลเวลที่ 2 เพื่อที่จะได้ไปปลดล็อก quest กับ Mechanic ครับ ผมจะได้ลงไปในด่าน Woods แล้วก็ทำ quest พร้อมกับฟาร์มในทีเดียวเลยครับ พอผมจะรับ quest กับ Mechanic เนี่ยก็ตกใจนิดหน่อยครับ เพราะว่าผมเนี่ยเลเวล2แล้ว เพราะปกติแล้วเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยไปเอาจดหมายของเยเกอร์ครับเพื่อปลดล็อก trader เยเกอร์นั่นเอง แต่รอบนี้ดันไม่มีซะงั้นครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะปรับเปลี่ยน quest ในบางส่วนหรือเปล่า มันเลยทำให้ผมเนี่ยจะต้องเริ่มเปลี่ยนแผนครับในการที่จะลงไปด่าน custom ปกติเพื่ออัพเลเวลไปเลเวลที่ 3 เผื่อว่าไอ้ quest ของ Mechanic เนี่ยมันจะกลับมาเปิดในเลเวลที่ 3 ครับ ในตอนแรกเนี่ยผมจะลง Woods ครับเล่นแบบเลี่ยงการปะทะ เพราะว่า map ใหญ่ๆเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างสะดวกครับแต่เมื่อแผนเปลี่ยนอาวุธก็ต้องเปลี่ยนครับในด่าน custom เนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเข้าปะทะกับผู้เล่นเนี่ยบ่อยมากๆครับผมจึงจะต้องแต่งปืนให้มีความพร้อมมากขึ้นด้วย โดยการที่จะติด dot ให้กับตัวปืนครับแต่พอผมจะไปซื้ออุปกรณ์ปืนนะดันหมดเกลี้ยงทุกแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็น mod พร้อม dot หรือว่าตัว cover ของปืน ซึ่งมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถติด dot ได้นั่นเองครับผมเลยไปมองอีกตัวหนึ่งครับที่มันยังไม่หมดนั่นก็คือ handguard ตัวนี้ครับซึ่งมันจะเป็น handguard ที่มันมีรางติดอยู่ด้านบนครับสามารถที่จะเอา dot เนี่ยมาใส่ได้แต่ว่าอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันสำหรับตระกูล AK เท่านั้นครับผมก็เลยจะต้องเปลี่ยนปืนอีกรอบครับไปเอา AK มาแต่ง พอซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการถอด handguard อันเก่าเนี่ยออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป แต่มันใส่ไม่ได้ครับเพราะมันติด gas tube อันเก่าอยู่ครับแล้วก็ไอ handguard ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมี gas tube ติดแถมมาให้ด้วยครับก็เลยจะต้องถอด gas tube อันเดิมเนี่ยออกก่อนจึงจะสามารถติดอันใหม่ได้นั่นเองครับ เสร็จแล้วครับก็ไปซื้อ dot มาติดเพิ่มเติมครับมันก็จะได้รูปร่างแปลกๆแบบนี้ฮะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับทีนี้ก็ไปลง raid กันครับเลือกด่าน custom เวลา 9 โมงเช้าครับในส่วนของเวลาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อตัวด่านด้วยนะครับพยายามเลือกช่วงเช้าๆไว้ครับพอมาถึงหน้าทำประกันนะครับผมมีข้อแนะนำว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยแนะนำให้ทำประกันเฉพาะบางส่วนที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าตายเนี่ยโอกาสได้คืนค่อนข้างจะน้อยมากๆครับมันจะได้ save เงินค่าประกันของเราไปด้วยแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วมีเงินเหลือเนี่ยก็ทำมันทุกชิ้นไปเลยครับถ้าเราตายเนี่ยก็ให้เพื่อนเอาของไป dump ให้ตามป่าครับ นี่คือ raid แรกของผมเลยครับ ผมยังรู้สึกงงๆกับตัวเกมนิดหน่อยครับ แล้วก็ได้ลืมบางอย่างที่สำคัญไปอย่างสนิทใจกันเลย แต่สิ่งที่ผมไม่ลืมครับนั่นก็คือ quest ครับ ผมต้องทำการยิง scav แล้วก็หาลูกซอง MP133 ไปส่งให้กับปาปอ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสามารถหาได้จาก scav นะฮะ ผมจึงมุ่งหน้าไปทางลานรถบรรทุกครับ หรือที่คนในปาร์ตี้ผมเรียกว่าลานปาปอ ซึ่ง scav เนี่ยมันจะ spawn ตรงเนี้ยเป็นประจำครับ แล้วก็อาจจะได้เจอคนด้วยนะ จากมุมนี้นะครับผมได้ยินเสียงปืนที่ดังมาจากอีกฟากครับ แล้วก็อีกไม่นานเนี่ยผมก็เริ่มที่จะได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างๆกำแพงใกล้ๆนี่เองครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมลืมครับ ผมลืมดูโหมดปืนไอ้บ้าเอ้ย ยิงซิงเกิลดีนะที่นัดที่2ของผมเนี่ยมันเข้าหัวพอดี ไม่งั้นผมก็ตายเองครับช็อตเมื่อกี้ และศัตรูเนี่ยยังฝากแผลใหญ่ไว้กับผมด้วยนะฮะ ซึ่งแผลใหญ่เนี่ยผมเอามาแค่อันเดียวถ้าหลังจากนี้โดนยิงเพิ่มเติมอีกชิบหายแน่นอนครับ แล้วเมื่อไหนๆผมก็มาทางนี้แล้วนะครับ ก็แวะดูตึกพยาบาลไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าผมจะต้องไปหาเซเลวาเนี่ยมาส่งให้กับป้าเทเลพิษครับ เพราะในช่วงต้นเกมเนี่ยเซเลวาค่อนข้างจะเป็นปัญหาในการส่ง quest ครับ เพราะว่ามันใช้ถึง 3 อันเลย และจุดที่ drop ในด่าน custom เนี่ยที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นตึกพยาบาลนี่แหละครับ แต่จุดตรงเนี้ยมันก็จะมีผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้ามา loot ของได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งในเหตุการณ์นี้ผมก็ได้ยินเสียงเท้าในตึกพยาบาลอีกแล้วครับ การวิ่งกระโดดพร้อมกับกด free look อย่างที่ผมได้ทำไปเมื่อกี้นะฮะค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับถ้าเรามีศัตรูที่ดักอยู่เนี่ยเราจะมีโอกาสรอดได้มากกว่าวิ่งตรงๆครับเพราะว่าถ้าเขาดักอยู่เนี่ยเขาอาจจะเล็งหัวไม่ก็อกรอไว้แล้วฮะแต่ถ้าเรากดวิ่งแล้วก็กระโดดแบบเมื่อกี้อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงอกกระหำเนี่ยเป็นผู้รับกระสุนนั่นเองครับผมและการกด free look เนี่ยมันทำได้โดยการกดลูกกลิ้งค้างไว้ครับแล้วก็เลื่อนทิศทางของเมาส์ เมื่อเวลาผ่านไปสักครู่นะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าโดนดักอยู่ข้างนอกหรือเปล่านะฮะผมจึงตัดสินใจกินยาแก้ปวดเพื่อระงับอาการบาดเจ็บไว้รอเลยครับแล้วก็ตัดสินใจวิ่งออกไปดูข้างนอกด้วยตัวเองเลยครับ เมื่อมั่นใจแล้วนะครับว่าไม่มีคนดักอยู่นะครับผมก็เริ่มเดินทางต่อครับและหลังจากนี้ผมจะเริ่มเปิดบ่อที่เป็น high loot ครับที่ถูกซ่อนไว้ตามพื้นที่ในตัวด่าน custom บ่อพวกนี้มักจะได้ของดีครับแต่ว่าเกลือมันก็มีเหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณเห็นป้ายอย่างนี้นะครับไม่ว่าด่านไหนก็ตามนะฮะอย่าไปนะครับเพราะว่าตัวด่านเนี่ยมันออกแบบมาไว้ครับถ้าใครเดินผ่านป้ายนี้ไปจะถูกที่เป็น AI ครับไม่รู้อยู่ไหนนะยิงจนตายเลยครับเพราะฉะนั้นก็เห็นป้ายก็เลี่ยงๆเข้าไว้ครับ และแล้วเราก็มาถึงตรงโอแก๊สนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะมี scav ค่อนข้างเยอะครับและผมก็ไม่มั่นใจว่ามันมีคนอยู่ในนั้นหรือเปล่าเพราะเห็นมันเงียบมากครับผมก็จึงนั่งรอฟังแป๊บหนึ่งครับ ถึงได้ยินเสียง scav หัวเราะพอมีเสียง scav เนี่ยนั่นก็หมายความว่าคนอาจจะไม่ได้อยู่ในบริเวณนั้นครับหมายความว่าอาจจะนะผมจึงเข้าไปเคลียร์ scav เลยครับ
Сука, ёбнули нашего!
และนี่เป็นอีกหนึ่งความประมาทของผมครับที่ไม่ยอมเคลียร์ scav ให้หมดห่วงแต่จะ loot ของ
Вот он!
เรียบร้อยครับโดนยิงเลือดออกใหญ่ด้วยผมไม่มีผ้าพันแผลที่เหมาะสำหรับพันเลือดใหญ่เนี่ยอีกแล้วครับเหลือเป็นพันแผลเล็กครับชิบหายก็เลยฮะทีนี้ก็ต้องมาวิ่งตามดูศพ scav ครับว่ามีไหม สุดท้ายครับพอ scav มันไม่มีผ้าพันแผลใหญ่เนี่ยผมก็จะต้องรีบหาทางออกครับก่อนที่เลือดจะไหลออกหมดตัวแต่ยังโชคดีครับที่โอแก๊สในรอบนี้ผมสามารถออกได้ฮะเงื่อนไขในการออกจากโอแก๊สเนี่ยคือมันจะต้องมี flare ที่เป็นควันสีเขียวครับและภายในรอบนั้นเนี่ยเราจะต้องออกได้ด้วยนะครับเราสามารถเช็คจุดออกด้วยการกด O 2 ครั้งครับมันจะเช็คจุดที่เราสามารถออกได้ทั้งหมดครับ เมื่อออกมาแล้วนะครับตัวเกมก็จะสรุปผลงานเราครับว่าเราไปทำอะไรไว้บ้างครับแบบละเอียดกันเลยยิงกี่นัดโดนเป้ากี่นัดทำ damage เท่าไหร่เป็นต้นครับและในหน้าถัดมาครับเราก็กดรักษาอาการบาดเจ็บได้ทั้งหมดเลยครับในส่วนตรงนี้แต่ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะฮะ จากนั้นครับผมก็ทำการนำของที่หามาได้ใน raid เมื่อกี้ย้ายเข้าคลังของเราให้หมดครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์และถ้าอยากจะลง raid ต่อเนี่ยก็อย่าลืมเช็คกระสุนนะครับว่าใช้ไปเท่าไหร่จะได้เติมสิ่งที่เรายิงออกไปนั่นเองครับกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยครับ จบแล้วนะครับกับบันทึกผู้หลบหนี EP 0 ครับซึ่ง EP นี้มันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปในต้นคลิปครับและผมไม่มั่นใจว่าการนำเสนอแบบนี้ทุกคนจะชอบหรือเปล่านะฮะยังไงฝากคอมเมนต์บอกทีนะครับ EP หน้าน่าจะเดือดกว่านี้ครับเพราะเล่นเป็นปาร์ตี้กันเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ